นับเป็นวิธีการที่สามารถแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดความรุนแรงของคลื่นและกระแสน้ำ ช่วยดักตะกอนชายฝั่ง และช่วยยึดแนวชายฝั่งเอาไว้ได้ ส่วนวิธีการอื่น เช่นการปักไม้ไผ่ชะลอคลื่น การวางไส้กรอกทราย กำแพงป้องกันคลื่น เขื่อนป้องกันคลื่น นอกชายฝั่ง แต่ละวิธีก็จะมีข้อดีข้อเสียและข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป ซึ่งอาจจะเหมาะกับสภาพพื้นที่อื่น แต่ไม่เหมาะกับการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
การทำเขื่อนหินทิ้งเพื่อแก้ปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งทำให้มีการงอกเพิ่มขึ้นนะครับของพื้นดินมากขึ้นโดยเห็นได้อย่างชัดเจนครับที่บริเวณด้านหลังแนวเขื่อนหินทิ้งนี่แหละครับก็มีระดับพื้นดินสูงกว่าด้านหน้ามากเลยครับและก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับกลับคืนมาอีกด้วยก็สังเกตได้จากปูทะเลครับแล้วก็ปลาตีนครับเริ่มกลับมาเพาะพันธุ์ในบริเวณป่าชายเลนแห่งนี้นะครับวันนี้ Green Focus คัดสรรไอเดียดีๆมาเช่นเคยครับกับการนำผักในท้องถิ่นมาทำอาหารครับวันนี้เป็นการนำลำแพนผักพื้นบ้านท้องถิ่นของที่นี่นะครับมาทำอาหารจะเป็นอาหารอะไรนั้นนะครับแล้วก็จะมีรสชาติอย่างไรไปติดตามกันได้ครับในช่วง Green Idea
ชาวบ้านในชุมชนสองคลองมักคุ้นเคยกับลำแพนเป็นอย่างดี มักเก็บมากินเล่น เพราะผลมีรสเปรี้ยว และมีรสมันเล็กน้อย กินแล้วเป็นยาระบายอ่อนๆ ลำแพนเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก และขนาดกลาง สูงประมาณ สี่ถึงสิบสอง เมตร ขึ้นในพื้นที่ที่มีความเค็มไม่มาก ผลของลำแพนเมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดประมาณ สอง นิ้ว เหมือนดอกบัวตูมเป็นเหลี่ยมออกมาจากดอกที่บาน มีเมล็ดมาก ออกดอกและผลตลอดทั้งปี สามารถนำมาจิ้มกับน้ำปลาหวานหรือกะปิได้ ถ้าประโยชน์ทางสมุนไพร เป็นยาระบาย แต่วันนี้เราจะไม่นำมาทานเล่น เราจะนำผลของลำแพนมาทำส้มตำลำแพนครับ
ลำแพนค่ะเป็นพืชที่ขึ้นตามป่าชายเลนนะคะ จะหาดูได้ยากตามป่าชายเลนนะคะ แล้วลำแพนผลของลำแพนเนี่ยเรานำมาทำอาหารได้ อย่างเช่นวันนี้จะนำเสนอเมนูตำลำแพนนะคะตำลำแพนมีส่วนประกอบคือ พริก กุ้งแห้ง ถั่วตัดและที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือลำแพนค่ะ วันนี้จะตำลำแพนนะคะ ประกอบด้วยพริกนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่แค่ สองสาม เม็ดนะคะ และกุ้งแห้งค่ะ ถั่วตัดนะคะ พอประมาณค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ และที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือลำแพนค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำพอประมาณค่ะ พอให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาไว้สำหรับทานเล่นนะคะ ไว้สำหรับทานเล่น เด็กๆชอบรับประทาน เพราะมันจะมีรสอมเปรี้ยวอมหวาน พอตำเข้ากันดีนะคะ ละเอียดพอประมาณนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เราก็ จะใส่น้ำปลา นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็พร้อมรับประทานได้ค่ะ เราก็จะ ตัก ใส่จานพร้อมรับประทาน เห็นไหมคะ สีสันน่าทานไหมคะ ดูน่าอร่อยนะคะ อืม เด็กๆชอบทาน ไม่เผ็ดมากนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ ส้มตำลำแพน อาหารเมนูเด่นของที่นี่ นอกจากทำส้มตำแล้ว อาจนำไปทำเป็นเมนูอื่นได้อีก ลองไปทำกันดูนะครับ
น้องๆครับ ชุมชนสองคลองมีอาชีพประมงชายฝั่งและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นหลัก และมีการทำกุ้งเคย โดยนำกุ้งเคยสดตัวเล็กๆที่รับซื้อมาจากชาวประมง แล้วก็นำมาต้ม เสร็จแล้วนำไปตากแดด ก็จะได้กุ้งเคยแสนอร่อย นับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจของที่นี่ครับ ชุมชนสองคลองเป็นชุมชนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่เอาเปรียบกัน มีความรักใคร่สามัคคีช่วยเหลือกัน เคารพนับถือกันเหมือนญาติพี่น้อง และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชุมชน ก็ร่วมกันแก้ไขอย่างเต็มที่ อย่างกรณีการกัดเซาะชายฝั่งทะเล ชุมชนก็ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสองคลอง ช่วยกันแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ น้องๆครับ จากเรื่องเล็กๆที่เริ่มจากความสัมพันธ์ในชุมชนสองคลอง กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ต่อการจัดการชีวิตของชุมชนสองคลองนะครับ เมื่อการจัดการคุณภาพชีวิตของชุมชนมีความมั่นคง ทั้งอาชีพ อาหารการกิน ทำให้มีความสุข ซึ่งไม่ใช่แค่ทางกายเท่านั้นนะครับ ความสุขทางใจนับเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนแห่งนี้ด้วยนะครับ วันนี้น้องกรีนลาไปก่อนนะครับ ติดตามรายการ Green Focus สัปดาห์หน้า วันนี้น้องกรีนไปนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราปลูกป่าสนุกมากเลยครับ เฮ้
เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆเลยครับที่ชุมชนสองคลองและผู้นำชุมชนครับได้ร่วมกันคิดร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาชายฝั่งทะเลนะครับโดยใช้หลักคิดที่ชัดเจน เห็นการแก้ไขปัญหาเป็นสิ่งที่สำคัญครับและเมื่อธรรมชาติกลับมาสู่ความสมบูรณ์และก็ความสุขก็กลับมาสู่ชุมชนชาวบ้านก็ได้ร่วมมือกันช่วยเหลือกันอีกด้วยครับทำให้ทุกวันนี้ครับชุมชนสองคลองตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศแห่งหนึ่งที่ถือว่าน่าศึกษาเรียนรู้มากจริงๆเลยละครับและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับหากคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำครับสามารถส่งคำแนะนำของท่านมาได้ทางไปรษณียบัตรหรือว่าที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับรับพบกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมนั้นห้ามพลาดชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ